รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Bahasa Indonesia รายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอินโดนีเซีย กับผม Rosep Thawichit ครับ วันนี้เราจะฝึกฝนสำนวนของภาษาอินโดนีเซียเกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องทำกันนะครับ มาดูสำนวนแรกกันเลยนะครับ Apa yang akan Anda lakukan malam ini? อีกครั้งนะครับช้าๆ Apa yang akan Anda lakukan malam ini? Apa yang akan Anda lakukan malam ini? คุณมีอะไรจะต้องทำในค่ำคืนนี้ไหมครับ ประโยคต่อไปนะครับ Tidak tahu, tidak ada yang khusus, mengapa? อีกครั้งนะครับช้าๆครับ Tidak tahu, tidak khusus, mengapa? อีกครั้งนะครับ Tidak tahu, tidak ada yang khusus, mengapa? ไม่ทราบ ไม่มีสิ่งที่มีสิ่งที่จะต้องทำ ทำไมหรือครับ ทำไมหรือคะ ประโยคต่อไปนะครับ Apakah Anda ingin jalan-jalan dengan saya? อีกครั้งนะครับช้าๆครับ Apakah Anda ingin jalan-jalan dengan saya? อีกครั้งครับ Apakah Anda ingin jalan-jalan dengan saya? คุณอยากไปเที่ยวกับฉันไหมนะครับ ประโยคต่อไปครับ Ya, saya ingin sekali. อีกครั้งนะครับช้าๆ Ya, saya ingin sekali. อีกครั้งครับ Ya, saya ingin sekali. ครับ ผมอยากไปมากครับ เป็นไงครับ นี่คือสำนวนในการชวนไปเที่ยว ลองมาดูคำศัพท์นะครับ ว่าในสำนวนที่เราคุยไปเมื่อครู่เนี่ยนะครับ แต่ละคำจะมีความหมายว่าอย่างไร คำแรกครับ Apa Apa คำนี้แปลว่าอะไรนะครับ หรือแปลว่าหรือไม่ก็ได้ครับ คำต่อไปนะครับ yang yang แปลว่าที่นะครับ หรือที่ซึ่ง เมื่อใช้รวมกันกับคำว่า apa ออกเสียงว่า apa yang apa yang จะมีความหมายว่าอะไรที่นะครับ หรืออะไรซึ่งนะครับ คำต่อไปนะครับ akan akan คำนี้แปลว่าจะครับ คำต่อไปนะครับ Anda Anda คำนี้แปลว่าคุณครับแทนตัวคนที่เราคุยด้วยครับ คำต่อไปนะครับ Lakukan Lakukan คำนี้แปลว่าทำนะครับหรือแปลว่าปฏิบัติก็ได้ คำต่อไปนะครับ Malam Malam แปลว่ากลางคืนครับหรือแปลว่าค่ำก็ได้ คำต่อไปนะครับ Ini Ini แปลว่านี้หรือนี่ครับเมื่อใช้คู่กับ malam ออกเสียงว่า malam ini malam ini จึงมีความหมายว่าคืนนี้ครับ คำต่อไปเลยนะครับ Tidak Tidak เป็นคำปฏิเสธนะครับแปลว่าไม่ คำต่อไปครับ Tahu Tahu คำนี้แปลว่ารู้ครับ คำต่อไปนะครับ Ada Ada คำนี้แปลว่ามีครับ คำต่อไปนะครับ Khusus Khusus มีความหมายว่าสำคัญครับ คำต่อไปนะครับ Mengapa Mengapa คำนี้แปลว่าทำไมครับ คำต่อไปนะครับ Ingin Ingin คำนี้แปลว่าอยากหรือแปลว่าต้องการครับ คำต่อไปนะครับ Datang ke Datang ke คำนี้แปลว่ามายังมาสู่หรือไปยังไปสู่ก็ได้นะครับมาจากสองคำคือคำว่า datang ที่แปลว่ามากับคำว่า ke ซึ่งเป็นคำบุพบทนะครับ คำต่อไปนะครับ Jalan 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 คำนี้แปลว่าเที่ยวครับ คำต่อไปนะครับ Saya Saya แปลว่าผมฉันหรือยังแสดงความเป็นเจ้าของนะครับของผมของฉัน คำต่อไปนะครับ Ya Ya คำนี้แปลว่าใช่แปลว่าได้หรือเป็นการตกลงนั่นเองครับ คำต่อไปครับ Sekali Sekali คำนี้แปลว่าอย่างมากอย่างยิ่ง เป็นไงครับนี่คือความหมายของคำศัพท์ทั้งหมด แต่ยังไงลองไปฝึกฝนสำนวนกันตามละครของเราอีกทีนะครับติดตามชมครับ
Apa yang akan Anda lakukan malam ini?
Tidak tahu, tidak ada yang khusus. Mengapa?
Apakah Anda ingin jalan-jalan dengan saya?
Ya, saya ingin sekali.
Apa yang akan Anda lakukan malam ini?
Tidak tahu, tidak ada yang khusus. Mengapa?
Apakah Anda ingin jalan-jalan dengan saya?
Ya, saya ingin sekali.
Apa yang akan Anda lakukan malam ini?
Tidak tahu, tidak ada yang khusus. Mengapa?
Apakah Anda ingin jalan-jalan dengan saya?
Ya, saya ingin sekali.
ครับ จากละครที่ผ่านไปเมื่อครู่ เรามาฝึกฝนกันอีกครั้งนะครับ ว่าแต่ละสำนวนออกเสียงว่าอย่างไรบ้าง เชิญเลยครับ สำนวนที่หนึ่งนะครับ Apa yang akan Anda lakukan malam ini? สำนวนต่อไปนะครับ Tidak tahu, tidak ada yang khusus, mengapa? ประโยคต่อไปครับ Apakah Anda ingin jalan-jalan dengan saya? ประโยคต่อไปครับ Ya, saya ingin sekali. เป็นไงบ้างครับ นี่คือสำนวนของภาษาอินโดนีเซีย บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามันยากนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ภาษาเป็นเรื่องของการฝึกฝน ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆ เราก็จะคล่องและสนทนาได้เองครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมยังฝึกฝนกันไม่ทัน เรายังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของรายการนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ครับ หรือถ้ามีข้อสงสัยนะครับ สามารถเขียนมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนะครับ รายการของเราจะออกอากาศเป็นประจำนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับ หรือ อี ที วี นั่นเอง อย่าลืมนะครับ ภาษาอินโดนีเซียไม่ได้ยากเลย ฝึกฝนกันบ่อยๆ แล้วเราจะได้มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้รายการของเราก็ต้องขอจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ในโอกาสต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ